สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกและก็ผู้ที่เข้ามารับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ครับก็เช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเราจะมาคำนวณหาแนวทางของหวยลาวพัฒนานะครับ ของงวดประจำวันที่ 29 นะครับวันนี้ ครับเรามาดูสถิตินะครับงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมานี้ ต้องขออภัยสมาชิกไว้ด้วยนะครับ สูตรแตกกระจุยกระจายเลยนะครับงวดที่ผ่านมานี้ ครับเรามาดูว่า สูตรไหนนะครับที่เข้าบ้างนะครับงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาเข้าแค่สูตรเดียวนะครับเหลือสูตรเดียวที่เข้านะครับ ก็คือ8กับ6นะครับ เข้าที่6เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับเราต้องมา ลงสูตรใหม่ด้วยนะครับทั้งสูตรใหม่แล้วก็สูตรปรับปรุงนะครับ สูตรปรับปรุงจะเอาสูตรนี้นะครับมาปรับปรุงแล้วก็ สูตรเดิมนะครับเราจะใช้สูตรเดิมตัวนี้นะครับ สูตรมันก็อย่างนี้แหละครับมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับแต่วันนี้เราจะมาแก้แค้นกันใหม่นะครับแก้มือกันใหม่ มาแก้มือสาวลาวกันใหม่นะครับ ครับ วันนี้ มันสูตรมันหลุดนะครับเราต้องมา ทำย้อนหลังกันใหม่นะครับ แล้วจะทำให้ดูสักประมาณ2งวดนะครับย้อนหลัง2งวดนะครับงวดที่3จะเป็นงวดของวันนี้นะครับ ครับมาเริ่มกันเลยนะครับงวดนี้ เอางวดที่ออก363099นะครับ เป็นงวดแรกนะครับ จะมาทำ ดูย้อนหลังนะครับให้สมาชิก ได้รับชมนะครับ เราจะเริ่มจากสูตรที่1กันก่อนนะครับสูตรที่1เราจะใช้หลักแสนบวกด้วย หลักหน่วยบนนะครับ3บวก9นะครับ3บวก9ก็จะได้12 2ตัวนี้เรามาบวกกับ7คงที่นะครับ2บวก7ก็จะได้9นะครับ ได้9 9นับเพิ่มนะครับ1แต้มนะครับก็จะเป็น0สูตรที่1นะครับได้9กับ0 แล้วก็สูตรที่2นะครับ สูตรที่2เราจะเอา3ตัวบนนะครับบวกกันร้อยมาลัยนะครับ ตัวนี้เป็นสูตรเดิมนะครับแต่ปรับปรุงใหม่นะครับ9บวก9นะครับ9บวก9ก็จะได้18นะครับได้8 9บวก0นะครับก็จะได้9คราวนี้เราเอา9บวก8นะครับ9บวก8ก็จะได้17นะครับ17บวก2คงที่นะครับ7บวก2ก็จะได้9นะครับ เพราะปกติสูตรนี้เราจะเอาแค่ตัวเดียวนะครับแต่ว่างวดนี้ เรามาปรับแต่งบวก2คงที่นะครับก็จะได้เด่น2ตัวนะครับ เป็นเด่น7กับ9นะครับ สูตรที่2นะครับแล้วก็สูตรที่3ครับคราวนี้ สูตรที่3เราจะเอาสูตรเดิมนะครับก็คือหลักแสนนะครับ หลักแสนแล้วก็หลักหมื่นนะครับหลักแสนนี้คือเอา บวกกับตัวมันเองนะครับ3บวก3นะครับก็จะได้6นะครับ ส่วน6นะครับก็เหมือนกันนะครับบวกกับตัวมันเอง6บวก6ก็จะได้12นะครับได้2คราวนี้เอา6บวก2นะครับก็จะได้8 8บวก2คงที่นะครับ8บวก2ก็จะได้10ครับได้0ตัวนี้เป็นสูตรที่3นะครับ ครับส่วนสูตรที่4นะครับ สูตรที่4เราจะเอา หลักแสนบวกหลักหมื่นนะครับ3บวก6นะครับก็จะได้9 9มาบวกด้วยหน่วยบนนะครับ3บวก6ได้9นะครับ9บวก9ก็จะได้18นะครับ ได้18ได้เด่น8นะครับ ส่วนนี้เอาตัวเดียวนะครับ ครับมาจับชนนะครับสูตรที่1นะครับ9กับ0สูตรที่2นะครับ7กับ9สูตรที่3นะครับ8กับ0สูตรที่4ก็คือ8ตัวเดียวนะครับ ครับงวดต่อมานะครับออก8 7 3 8 0นะครับ ก็เข้าที่เลข0นะครับเข้า0 เข้า7นะครับ เข้า0เข้า8นะครับ งวดนี้เข้าทุกตัวนะครับ สูตรย้อนหลังนะครับ ครับมาดูงวดที่2ครับงวดที่2เหมือนเดิมนะครับ หลักแสนบวกหน่วยบนนะครับ ก็จะได้8บวก0ก็จะได้8นะครับ8บวก7คงที่นะครับ บวก7คงที่ก็จะได้15 5นับเพิ่มนะครับเป็น6สูตรที่2นะครับ8บวก0นะครับตัวนี้8บวก0ก็จะได้8แล้วก็3บวก8นะครับก็จะได้11ได้1 1บวก8นะครับก็จะได้9 9บวก2คงที่นะครับบวก2คงที่ก็จะได้11นะครับ ได้9กับ1นะครับสูตรที่2สูตรที่3นะครับ8บวก8ตัวนี้นะครับ8บวกกับตัวมันเองนะครับ8บวก8ก็จะได้16 0บวก0ก็จะได้0นะครับ6บวก0นะครับก็จะได้6นะครับ6ตัวนี้นะครับบวก2คงที่นะครับ6บวก2ก็จะได้8นะครับ เรามาจับชนกันลงมานะครับ สูตรที่2นะครับได้9กับ1สูตรที่3นะครับ6กับ8สูตรที่4นะครับเราเอาใช้หลักแสนบวกด้วยหลักหมื่นนะครับ8บวก0ก็จะได้8 8บวกหน่วยบนนะครับก็คือ0ได้8นะครับ ได้8ครับมาดูงวดล่าสุดครับออก1622นะครับ สูตรที่1นะครับก็เข้าที่6นะครับ สูตรที่2เข้าที่9สูตรที่3เข้าที่6นะครับ สูตรนี้สูตรที่4หลุดนะครับ ครับคราวนี้เรามาดูงวดวันที่29นะครับ สูตรที่1นะครับเอาสูตรที่1ก่อนนะครับ7บวก2นะครับ7บวก2ก็จะได้9นะครับ9บวก7คงที่นะครับ9บวก7คงที่9บวก7ก็จะได้16นะครับได้6 6นับเพิ่ม1แต้มนะครับเป็น7 สูตรที่2ครับ ใช้3ตัวบนนะครับ10บนบวกหน่วยนะครับ2บวก2ก็จะได้4 6บวก2นะครับหลักร้อยบวกหลัก10 6บวก2ก็จะได้8นะครับ คราวนี้เอา8บวกกับ4นะครับก็จะได้12นะครับได้2 2นับเพิ่ม นะครับ2บวก2คงที่นะครับ2บวก2ก็จะได้4ครับเพราะฉะนั้นนะครับสูตรที่2นะครับสูตรที่1เด่น6กับ7นะครับสูตรที่1สูตรที่2ครับได้เด่น2กับ4นะครับ มาดูสูตรที่3ครับสูตรที่3เราใช้หลักแสนนะครับบวกกับตัวมันเองนะครับ7บวก7ก็จะได้14นะครับ แล้วก็6นะครับ6บวก6 6บวกกับตัวมันเองนะครับ6บวก6ก็จะได้12คราวนี้เอา4บวกกับ2นะครับก็จะได้6นะครับ6ตัวนี้บวก2คงที่นะครับ6บวก2ก็จะได้8ครับสูตรที่3ครับ ได้6กับ8นะครับ มาดูครับวันนี้สูตรเราจะเดินต่อหรือเปล่านะครับ แล้วก็สูตรที่4นะครับใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นนะครับ7บวก6นะครับก็จะได้13 13บวก2นะครับบวกหน่วยบนนะครับ13บวก2ก็จะได้15นะครับ สูตรนี้ได้15นะครับสูตรที่ ครับเพราะฉะนั้นมาจับคู่นะครับคราวนี้ มาจับคู่จับชนนะครับ เอาสูตรที่1ก่อนนะครับสูตรที่1ได้6กับ7นะครับ6กับ7สูตรที่2นะครับได้2กับ4 2กับ4สูตรที่3นะครับได้6กับ8แล้วก็สูตรที่4นะครับได้5ครับคราวนี้เรามาดูตัวชนนะครับ มันชนที่6นะครับ ชนที่6ตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ วันที่29ของเราเด่น6นะครับ สรุปนะครับ ลาวพัฒนา วันที่ 29 นะครับ 19 มกราคม 67 นะครับ วิ่งลูดนะครับ เด่นวิ่งลูด 6 นะครับ 6 ตัวเดียวนะครับงวดนี้ ครับคราวนี้เรามาจับคู่ชุด 2 ตัวนะครับ เอาชุดเด่นก่อนนะครับชุดเด่น 2 ตัวนะครับ เด่นนะครับเด่น 6 นะครับเราก็จะจับ 6 2 นะครับ จะได้ 2 6 แล้วก็ 4 6 นะครับ 4 6 5 6 นะครับ แล้วก็ 72 นะครับ เอาชุดเต็มเลยนะครับ 72 แล้วก็ 75 นะครับ ตัวนี้คือชุดเด่นของเรานะครับชุด 2 ตัว แต่ว่าเด่น 6 นะครับเด่น 6 ก็คือ 3 ตำแหน่งนี้นะครับ เพราะว่าจะจับคู่ชุดไม่เยอะนะครับ อีกหนึ่งตัว ก็น่าจะเป็น 25 นะครับ เป็น 6 ชุดนะครับชุดเด่น แล้วก็มาดูชุดรองของเรานะครับตัวรองก็จะมี 74 นะครับ7 74 78 นะครับ รองก็คือ 74 นะครับ 74 78 นะครับ 78 75 มีแล้วแล้วก็ 48 กับ 45 นะครับ อันนี้จับให้หมดทุกตัวนะครับ จับให้หมดทุกตัว แล้วก็เน้นนะครับเอาตัวเน้นนะครับ เน้นไปที่26นะครับ26กับ56 26กับ56 2ตัวนะครับฟันเน้นๆนะครับ ฟันเน้น2ชุดนะครับ แล้วก็ มาจับชุด3ตัวกันนะครับ ชุด3ตัว3ตัวเราจะเอา5นะครับ5 2 6จับใส่กันนะครับ5 2 6 2 5 6นะครับ6 7 5แล้วก็6 7 2นะครับ อันนี้เป็นชุด3ตัวครับ มาจับ4ตัวด้วยนะครับเผื่อมันจะมา6ตัวเอา4ตัวนะครับ ก็จะได้75นะครับ75 26นะครับ แล้วก็72 56นะครับ ชุด4ตัว เป็นชุดวินจะว่าชุดวินก็ได้นะครับชุดวิน4ตัวนะครับ เอาละครับก็ได้ประมาณนี้นะครับงวดวันที่29นะครับ ผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยสมาชิกไว้ด้วยนะครับ เพราะตัวเลขที่ได้มาก็ได้มาจากการคำนวณนะครับจากที่ทำให้สมาชิก ได้ชมนะครับ วิธีการบวกการ คูณนะครับ บวกยังไงนะครับตามสูตรนี้เลยนะครับตัวเลขที่ได้ทุกตัวนะครับก็ได้จากการคำนวณแบบนี้แหละครับ ถ้าสูตรเราเดินนะครับก็จะได้ ตัวเน้นๆนะครับก็จะได้2656นะครับ จากตำแหน่งนะครับ แล้วก็ชน6ตำแหน่งที่เด่นนะครับตำแหน่งที่เด่นก็คือ6นะครับวิ่งรูด6ตัวเดียวนะครับงวดนี้ มาดูครับว่าเราจะแก้แค้น แก้มือ สาวลาววันนี้ได้หรือเปล่านะครับ ครับแล้วก็ สมาชิกท่านใดหรือว่าผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชื่นชอบสูตรการคำนวณของหนุ่มบ้านนานะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ครับและสุดท้ายนะครับก็ขอให้สมาชิกและก็ผู้ที่เข้ามาชมทุกคนทุกท่านนะครับ เป็นผู้โชคดีนะครับถูกหวยรวยเบอร์เฮงๆปังๆกันทุกทุกคนนะครับแล้วค่อยมาเจอกันในงวดต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ